ข้อที่ 11 นะครับ มาดูนะลูก มาดูตัวแปรครับ x กำลัง 3 อันนี้ก็ x ยกกำลัง 3 เหมือนกันนะครับ มาดู y ครับ y กำลัง 1 อันนี้ก็ y ยกกำลัง 1 เหมือนกันครับ จับบวกกันได้ครับ เพราะเป็นเอกนามที่คล้ายกัน จับบวกกันเลยกลายเป็นลบ 7x ยกกำลัง 3 y ให้นักเรียนลองไปทำดูในกระดาษทดนะครับ แล้วก็ลองเช็คคำตอบดูนะครับ ว่าจะตรงกันไหม ถ้าไม่ตรงแสดงว่าเราอาจจะหาผิดนะครับ ก็ลองทบทวนการบวกลบจำนวนเต็มดูนะครับ ซึ่งมันค่อนข้างจะสับสนนิดนึง เพราะว่ามันจะมีการเปลี่ยนเครื่องหมายลบเป็นเครื่องหมายบวกนะครับ ต่อไปครับ ลบกันนะครับ ก็จะกลายเป็นลบ x ยกกำลัง 3y นะครับ ต่อไปข้อที่ 12 มาดูเหมือนกันไหม อันนี้ a ยกกำลัง 2 แต่อันนี้ a ยกกำลัง 1 ดูแค่ a ก็ไม่เหมือนละ b ก็ไม่เหมือน แต่ว่า c กำลัง 2 เหมือนกัน ก็ไม่เหมือนละครับ เป็นเอกนามที่ไม่คล้ายกันนะครับ ต่อไปครับมาดูข้อที่ 13 นะฮะ a เหมือนกันนะครับ ยกกำลัง 1 b ยกกำลัง 2 เหมือนกัน c ยกกำลัง 1 เหมือนกัน โอเค บวกกันได้เป็นเอกนามที่คล้ายกัน จับบวกกันนะโลกกลายเป็นลบ 3 เอา a ขึ้นก่อนนะครับ a ตามด้วย b แล้วก็ตามด้วย c จับมาเรียงตาม a b c ให้มันถูกต้องนะฮะ คราวนี้ลบกันนะครับ ลบกันก็จะกลายเป็น 7 a b ยกกำลัง 2 c นักเรียนอาจจะงงว่า เฮ้ยทำไมเป็น 7 2 ลบกับลบ 5ทำไมกลายเป็น 7 ก็เดี๋ยวลองไปเช็คดูนะครับ ซึ่งกลับไปทวนดูคลิปที่ครูสอนก็ได้นะจะมีคลิปที่ครูได้อธิบายไว้ว่าการลบจำนวนเต็มเป็นยังไงนะครับ อยู่กลางๆของคลิปนี้นะฮะลองไปเปิดดูนะครับ ข้อที่ 14 ครับใกล้จะจบแล้วนะครับ ข้อที่ 14 h ยกกำลัง 2 แต่นี่เป็น h กำลัง 1 ไม่เหมือนแล้วครับ ตอบเลยว่าเป็นเอกนามที่ไม่คล้ายกันนะครับ และข้อสุดท้าย x ยกกำลัง 2 เหมือนกัน y ตัวนี้ยกกำลัง 1 ไม่เขียนเลข 1 แต่ y ตัวนี้ยกกำลัง 1 เขียนเลข 1 ก็โอเคเหมือนกันครับ เพียงแต่ว่าอันนึงเขียนอันนึงไม่เขียน เป็นเอกนามที่คล้ายกัน อ่ะบวกกันได้ไหมลบ 1 บวกกับ 2 กลายเป็น x กำลัง 2 y กำลัง 1 นะครับ ซึ่งจะเขียน 1 ก็ได้ไม่เขียนก็ได้นะครับ บวกกันเป็น 1x กำลัง 2y นะครับ ต่อไปนะครับ ลบกันนะครับ ลบกันก็จะกลายเป็น ลบ 3x ยกกำลัง 2y โอเค จบไปแล้วนะครับสำหรับเอกนามคล้ายนะครับก็ถ้าคล้ายกันก็จะบวกกันได้ถ้าไม่คล้ายกันก็จบแค่นั้นนะครับก็ทั้งหมด15ข้อนักเรียนถูกกี่ข้อลองเช็คดูนะครับเข้าใจหรือไม่เข้าใจตรงไหนก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันนะครับอยากให้ทำคลิปตรงไหนเพิ่มก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับโอเควันนี้ลาเพียงเท่านี้ครับลูกสวัสดีครับ